บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซจับล้านครั้งที่สิบหกพุธที่เก้าเมษายนนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
พี่เบิร์ตปกติแล้วเวลาขับรถเนี่ยใช้
ครับผม
จี พี เอส ไหมคะ
โอ้ใช้ดิเดี๋ยวนี้ใช้ตลอดเลย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวเกาะเต่าแต่ว่าไม่รู้อีท่าไหนค่ะส่ง จี พี เอส ไปแล้วเขาพาไปดอยเต่า
ดอยเต่านู่นเลย
คนละจังหวัดเลย
แต่พี่ไม่เคยทำให้ใครหลงนะเพราะว่าพี่อะ
ฮะ
ส่งที่อยู่ให้ตลอดเลยนะส่ง
ไม่ใช่แค่ส่งที่อยู่นะส่งสายตาด้วยตอนนี้แหมพี่เบิร์ตนี่จะบอกว่าเหมือนกับคาราบาวเลยเพราะว่าคาราบาวเนี่ยเขาแจกหนักต่อเนื่องนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็มีสิทธิ์แค่ดื่มและส่งฝามาทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคาราบาวคันโซ
อ๋อ อุ้ย ครับ แล้วคาราบาวแดงเนี่ยขวดเท่าไหร่แล้วจ๊ะน้องจ๋า
คาราบาวแดงราคา สิบ บาทเท่าเดิมค่ะ ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซค่ะ คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นวันนี้รถมอเตอร์ไซค์สุดเท่คันที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า ผู้โชคดีจะอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลย
โกยเลย
โกยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ
โอ้
โอ้โห
นี่นิดเดียวนิดเดียวเอาละใครเนาะภาคไหนเนาะจังหวัดไหนได้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เขาเป็นใครเออ ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณธนิตลาสอนจากจังหวัดเพชรบูรณ์
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด